สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Two Wheel of Friendship เช่นเคยนะครับ วันนี้มีของเล่นใหม่จะมาอวดนะครับ อันนี้เป็น ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวของ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ ของน้องอ่างเปานั่นเอง นี่นะครับของแบรนด์นี้เลย ของแท้ต้องมีสติกเกอร์นะครับ โอเค ที่ผมสั่งมานะครับ ระบุไว้ว่าเป็น ไฟท้ายไฟเลี้ยวของ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ปีระหว่าง สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ในบนกล่องนะครับ เขียนระบุไว้ว่า ของ Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แล้วก็ แซด หนึ่งพัน แล้วก็ แซด สี่ร้อย นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใส่ด้วยกันกับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ได้หรือเปล่านะครับ แต่อาจจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ โอเค เรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่า จะสวยเท่แค่ไหน นี่นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพลาสติกทั้งหมด พลาสติกคงจะเป็นมาตรฐานนะครับ มีมาตรฐาน เพราะว่าได้ ตัวนี้นะครับ โอเค น่าจะแข็งแรงพอพอสมควรนะครับ เปิดออกมาเราก็จะมี ตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวมาให้นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับความช้าเร็วของการกระพริบได้ แล้วก็จะมีตัวยึดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของของ Z นะครับ ของ Z สี่ร้อย Z แปดร้อย Z หนึ่งพัน ประมาณนี้ นี่ครับ ชุดโคมไฟเลี้ยวไฟท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมจะยังไม่แกะนะครับ เดี๋ยวเป็นรอยตอนติดตั้งนะครับ นี่ครับ ทรงก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยว นี่เป็น ไฟเลี้ยวนะครับสองข้าง ตรงกลางนี้จะเป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะครับ แต่ความสว่างเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่เคยใช้นะ ในกล่องก็จะมีการันตีให้นะครับ มีบัตรการันตีให้ บัตรรับประกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สติกเกอร์ของ แบรนด์ ทางร้านนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็ในกล่องก็จะมีอยู่แค่นี้ งั้นเราไปชมการติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าจะออกมาสวยเท่แค่ไหน ไปติดตามรับชมกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องอั่งเปาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาชมอาการก่อนเลยนะครับว่าทำไมเราถึงได้เปลี่ยนตัวเดิมออกนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับเป็นละอองน้ำนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหนึ่งเสีย ตอนนี้ก็ เริ่มถอดนะครับ อะไหล่ หรืออุปกรณ์ก็มีไม่เยอะครับมีแค่หกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็น็อตสกรูยึดมีสี่ตัวนะครับซึ่งใช้หกเหลี่ยมไขออก นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับที่ตัวยึด แฟริงท้ายไว้ นี่ครับแล้วก็เปิดกุญแจดูอาการก่อนเลยนะครับว่า อย่างที่บอกไว้นะครับว่าทำไมถึงได้เปลี่ยนออกนะครับไฟท้ายก็ยังปกติดีอยู่นะครับ เอ่อ อันนี้ก็กดปุ่มผิดนะครับกดไปโดนอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับไม่ติด อ่ะลองใหม่ โอเคตอนนี้น่าจะติดแล้วนะครับอ่ะหาเจอยัง อืม เอ่อโอเคครับฝั่งขวาติดปกตินะครับ แล้วก็มาดูอีกฝั่งนะครับนี่ครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็นี่ครับเงียบนิ่งสนิทเลยครับ บอดสนิท นี่นะครับอาการ จริงๆแล้วน่าจะเป็นสายไฟมันหลวมนะครับเพราะว่าที่เขา เจ้าของเดิมเขาต่อมาจะเป็นแบบ เหมือนเอาสายทองแดงจ้ำเข้าไปเสียบเข้าไปใน รูกิ๊บเฉยๆนะครับไม่ได้มีบล็อกมีอะไรเหมือน เหมือนที่ร้านอื่นๆเขาให้มานะครับ นี่นะครับ อถอดสกรูออกแล้วนะครับสี่ตัวแล้วก็ดึงถอยหลังกลับมา แค่นี้ครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะยากนะครับนึกว่าจะออกยาก ที่ไหนได้แค่ไขน็อตออกแล้วก็หลุดเลยนะครับ แทบไม่ได้ออกแรงเลย นี่ก็มีน็อตยึด ไฟท้ายอยู่แค่สองตัวนะครับ แล้วก็สายไฟก็จะมีห้าสายนะครับเหมือนตัวใหม่ที่เขาให้มานะครับ นี่นะครับจะให้ดูสภาพก่อนเลยอ๋อ กล้องมองไม่เห็นเพราะว่า เอ่อถ่ายคนเดียวนะครับไม่มีใครถ่ายให้ นี่ครับอันนี้สายสายเข้าไปที่ฟิวหรือว่ารีเลย์อะไรสักอย่างนี้นะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับระบบไฟของรถแต่ละรุ่น นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เขาทำไว้ให้ ก็ เชื่อมต่อแบบ โอ้โห นี่นะครับก็มาถึงแล้วนะครับคือนี่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอลัดขั้นตอนเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะครับ อ่าเราก็มาเทสกันนะครับว่าความสวยงามมันจะเท่จะ สะดุดตาขนาดไหนนะครับนี่ครับ กระพริบรัวๆเลยครับ นี่ครับด้านซ้ายด้านขวาปกติครับ ไปเช็คไฟเลี้ยวเสร็จนะครับก็ต้องมาเช็คไฟเบรกครับขั้นตอนต่อไป นี่นะครับติดเบรกหน้าติดนะครับ เบรกหลังติดนะครับ อ่านี่ถือว่าโอเคแล้วครับปกติทั้งหมด แล้วก็ต่อจากนี้ก็เช็ครอบสุดท้ายนะครับ ก่อนประกอบทุกอย่างเข้าที่นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ ต่อไปก็จะทำคลิปให้เร็วขึ้นนะครับ ว่า ขั้นตอนการประกอบตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง ก็ผมก็ดูงงๆเหมือนกันนะครับ ว่าจะเอาเข้ายังไงตอนแกะออกมันออกง่ายนะครับ ตอนใส่กลับคืนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึง มันไม่ตรงล็อกของมันนะครับ นี่นะครับ ก็รอเอ่ออะไรนะเขาเรียก ไขไขน็อตเข้าไปนะครับ สี่ตัว โอเคครับ แน่นแล้วครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็มาเปิดกุญแจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่าผิดพลาดอะไรหรือเปล่า สุดท้ายแล้วนะครับ นี่สตาร์ทรถเล่นไปเลย เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ไฟใหม่สุดๆครับ ชอบมากครับไฟนี้ ราคาสมเหตุสมผลครับ จับต้องได้ครับ ไม่ต้องห่วงว่า เอ่อ งบน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ของดี และถูกไม่มีในโลกครับ ทุกอย่างต้องแลกมาครับ นี่นะครับ ให้ดูการกระพริบข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้า เนี่ยครับ สองฝั่ง นี่นะครับ โอเคครับ นี่เรียบร้อยครับ แจ๋ว โอเคครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย